ท่ามกลางเปลวแดดที่แผดเผาใจกลางกรุงพนมเปญ บรรยากาศที่เคยสงบเงียบหน้าทำเนียบรัฐบาล กลับถูกทำลายลงด้วยเสียงฝีเท้าที่หนักอึ้ง และเต็มไปด้วยความเคียดแค้น กลุ่มชายฉกรรจ์ในชุดเครื่องแบบลายพรางที่สภาพหลุดลุ่ย เปื้อนเลือดและฝุ่นโคลนจากสมรภูมิชายแดน มิได้มาเพื่อเดินสวนสนามแสดงแสนยานุภาพ แต่พวกเขากำลังแบกความอัปยศที่สุดของกองทัพมาวางกองไว้แทบเท้าผู้มีอำนาจ ภาพที่ปรากฏแก่สายตาชาวโลกและสื่อมวลชนในเช้าวันนั้น คือโศกนาฏกรรมที่น่าสลดหดหู่ที่สุด เมื่อทหารระดับปฏิบัติการตัดสินใจแบกร่างไร้วิญญาณของเพื่อนร่วมรบใส่เปลสนาม เดินฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ตรงเข้าสู่พื้นที่สัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุดของประเทศ นี่ไม่ใช่เพียงการประท้วงเรียกร้องสิทธิธรรมดา แต่มันคือการระเบิดของภูเขาไฟแห่งความอดกลั้นที่ถูกกดทับมาอย่างยาวนาน ภายใต้ฉากหน้าของการปลุกระดมความรักชาติ และวาทกรรมเกลียดชังเพื่อนบ้าน ทหารชั้นผู้น้อยเหล่านี้คือผู้ที่ต้องเอาชีวิตไปทิ้งในสมรภูมิที่พวกเขาไม่ได้ก่อ ความเงียบงันของผู้นำระดับสูงที่นั่งบัญชาการอยู่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำ ช่างขัดแย้งอย่างสิ้นเชิงกับเสียงสะอื้นไห้และแววตาอาฆาตของเหล่านักรบที่ถูกทอดทิ้ง หากมองย้อนกลับไปถึงสาเหตุความพ่ายแพ้ยับเยินที่เนิน สามร้อยห้าสิบ หรือบริเวณช่องอานม้า นักวิเคราะห์การทหารต่างลงความเห็นตรงกันว่า มันไม่ได้เกิดจากเพียงแค่แสนยานุภาพทางอากาศที่เหนือชั้นกว่าของกองทัพไทยเท่านั้น อย่างเครื่องบินขับไล่ F สิบหก หรือ T ห้าสิบ T H เท่านั้น แต่สาเหตุที่แท้จริงคือ สนิมที่กัดกินจากเนื้อในของกองทัพกัมพูชาเอง รายงานลับจากหน่วยข่าวกรองที่รั่วไหลออกมา ตอกย้ำความเน่าเฟะนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในขณะที่ทหารแนวหน้าต้องเผชิญกับห่ากระสุนและระเบิดปูพรมจากฝ่ายไทย พวกเขากลับไม่มีแม้กระทั่งอาหารประทังชีวิต หรือยุทโธปกรณ์พื้นฐานในการป้องกันตัว งบประมาณกลาโหมมหาศาลที่ถูกอนุมัติเพื่อใช้ในการป้องกันอธิปไตย กลับถูกดูดหายไปในหลุมดำของการทุจริตคอร์รัปชัน ไหลเข้าสู่กระเป๋าของนายพลไม่กี่ตระกูล ที่เสวยสุขบนกองซากศพของลูกน้อง ความตายของทหารชั้นผู้น้อยเหล่านี้ จึงกลายเป็นเรื่องสูญเปล่า หรือที่เรียกกันว่าตายฟรี ในสายตาของเพื่อนร่วมอาชีพ เพราะเมื่อร่างไร้วิญญาณถูกส่งกลับมาถึงเมืองหลวง ครอบครัวผู้สูญเสียกลับต้องพบกับความจริงที่เจ็บปวดยิ่งกว่าการสูญเสีย นั่นคือเงินชดเชยและเบี้ยเลี้ยงค้างจ่าย ถูกหักหัวคิวจนแทบไม่เหลือพอสำหรับจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติ นี่คือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทหารผู้ภักดีต้องกลายร่างเป็นขบถ แบกศพเพื่อนมาประจานความอัปยศของกองทัพให้โลกได้รับรู้
ความย้อนแย้งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในเวลานี้ คือภาพลวงตาที่รัฐบาลพนมเปญพยายามสร้างขึ้น ผ่านการป่าวประกาศถึงแสนยานุภาพกองทัพยุคใหม่ที่ดูเข้มแข็งเกรียงไกร มีการจัดซื้อจรวดหลายลำกล้อง พี เอช แอล ศูนย์สาม และอาวุธหนักราคาแพงจากมหาอำนาจตะวันออก เพื่อใช้โฆษณาชวนเชื่อสร้างความฮึกเหิมให้กับประชาชน แต่ในความเป็นจริง ณ แนวหน้าของสมรภูมิเลือดอย่างเนิน สองสองห้า และเนิน สามห้าศูนย์ ทหารที่ถูกส่งไปตรึงกำลังกลับต้องเผชิญชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่านรก ข้อมูลจากภาคสนามระบุชัดเจนว่า ยุทโธปกรณ์ทันสมัยเหล่านั้น แทบไม่ได้ถูกนำมาใช้งานจริง หรือเป็นเพียงเครื่องมือจัดฉาก เพื่อเบิกงบประมาณส่วนต่างมหาศาล ให้ไหลเข้าสู่กระเป๋าของกลุ่มนายทุนสีเทา และนายพลระดับสูง ในขณะที่เบื้องบนเสวยสุข ทหารระดับล่างกลับต้องเผชิญกับภาวะขาดแคลนกระสุนจริงและเสบียงอาหารอย่างหนัก จนถึงขั้นมีรายงานว่า ทหารบางหน่วยต้องออกปล้นขโมยทรัพย์สิน และอาหารของชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อประทังชีวิตให้อยู่รอดไปวันๆ ความเหลื่อมล้ำอันน่ารังเกียจนี้ยิ่งเด่นชัดขึ้น เมื่อกองทัพอากาศไทยตัดสินใจเปิดยุทธการทางอากาศขั้นเด็ดขาด โดยการโจมตีเชิงรุกที่แม่นยำ ดุจการผ่าตัดศัลยกรรม
การปรากฏตัวของฝูงบิน T ห้าสิบ T H และ F สิบหก บนเหนือน่านฟ้า ไม่ได้มีเป้าหมายเพียงเพื่อข่มขวัญ แต่คือการทำลายท่อนน้ำเลี้ยง หัวใจสำคัญของระบอบอำนาจนิยมให้สิ้นซาก เป้าหมายที่ถูกล็อกไว้อย่างแม่นยำไม่ใช่แค่คลังอาวุธ แต่คือตึกสูงระฟ้ากลางเมืองปอยเปตที่ฉากหน้าถูกตกแต่งหรูหราเป็นคาสิโนและสถานบันเทิง แต่ฉากหลังคือรังสแกมเมอร์ และศูนย์บัญชาการลับทางการเงินของกองทัพพนมเปญ แรงระเบิดจากการโจมตีทางอากาศเพียง แปด ลูก ได้ถล่มฐานที่มั่นเหล่านี้จนราบเป็นหน้ากลองภายในพริบตาเดียว ทำลายโครงสร้างทางการเงินผิดกฎหมาย ที่เป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงสงครามครั้งนี้จนพินาศ เมื่อแหล่งเงินทุนสีเทาที่เคยใช้สำหรับจ่ายสินบน และซื้อความจงรักภักดีถูกทำลายลง เม็ดเงินที่เคยสะพัดก็เริ่มเหือดแห้ง ส่งผลกระทบโดยตรงต่อขวัญและกำลังใจของทหารพราน และหน่วยรบพิเศษ ที่เคยได้รับคำหวานว่าจะได้รับค่าตอบแทนอย่างงามจากการสู้รบ สถานการณ์นี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ทหารกัมพูชาเริ่มตาสว่างว่า พวกเขาไม่ได้กำลังสู้เพื่อชาติ แต่กำลังสู้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของคนโกง ที่กำลังจะล่มสลาย
ในมิติทางภูมิรัฐศาสตร์และความมั่นคง ความพ่ายแพ้อย่างหมดรูปของฝ่ายกัมพูชาไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เกิดจากการประเมินขีดความสามารถทางเทคโนโลยีของกองทัพไทยต่ำเกินไปอย่างร้ายแรง รายงานทางยุทธวิธีระบุว่า ระบบเรดาร์แจ้งเตือนภัยล่วงหน้า และโดรนสอดแนมอัจฉริยะของไทย เปรียบเสมือนดวงตาของพระเจ้าที่มองเห็นทุกสรรพสิ่ง โดยสามารถเจาะทะลุม่านหมอกแห่งสงคราม เข้าไปสแกนความเคลื่อนไหวลึกในดินแดนฝ่ายตรงข้าม ได้ไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร นั่นหมายความว่าทุกแผนการเคลื่อนพล หรือการพยายามลอบส่งกำลังบำรุง เพื่อเตรียมตลบหลังที่เคยได้ผลในอดีต กลับกลายเป็นเป้าหมายนิ่งที่ถูกล็อกพิกัด และทำลายได้เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส ทำให้ยุทธวิธีคลื่นมนุษย์แบบดั้งเดิมที่พนมเปญภาคภูมิใจ กลายเป็นการส่งทหารไปเป็นเป้าซ้อมยิงให้กับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างน่าเวทนา สิ่งที่ตอกย้ำความสิ้นหวังให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คือความเงียบงันจากบรรดามหาอำนาจที่เคยเป็นพี่เลี้ยงหรือท่อน้ำเลี้ยงให้กับกัมพูชา ในยามที่กองทัพของพวกเขาถูกบดขยี้ด้วยเทคโนโลยีพลังงานสูง และการรบแบบเครือข่าย ไม่มีเสียงสนับสนุนหรือความช่วยเหลือใด ๆ ถูกส่งมาถึงมือ นี่คือสภาวะโดดเดี่ยวในสนามรบอย่างสมบูรณ์แบบ รัฐบาลไทยไม่ได้ชนะศึกนี้ด้วยแค่ลูกปืน แต่ชนะด้วยความชอบธรรมที่เหนือกว่า การเปิดโปงความเชื่อมโยงระหว่างกองทัพกัมพูชา กับขบวนการสแกมเมอร์ และแก๊งค้ามนุษย์ทำให้ไทยมีความชอบธรรมเต็มที่ในสายตาประชาคมโลก ที่จะกวาดล้างภัยคุกคามนี้ให้สิ้นซาก
ภาพที่สะเทือนใจและเป็นบทสรุปของความล้มเหลวทางจิตวิญญาณ คือภาพทหารเขมรจำนวนมาก ทิ้งรถถังหลักและยานเกราะกว่า หก คันไว้กลางป่า แล้วพากันวิ่งหนีตายหายเข้าไปในแนวป่าลึก การแตกพ่ายครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความขลาดกลัวต่อความตายเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากภาวะใจสลาย เมื่อพวกเขารู้ความจริงว่า ตนเองกำลังจับปืนเพื่อปกป้องมาตุภูมิ แต่กำลังถูกหลอกให้มาตายเพื่อถ่วงเวลาให้ผู้บังคับบัญชาหอบเงินหนี เมื่อคลังเสบียงว่างเปล่า และเงินเดือนถูกเบี้ยว ความศรัทธาในธงชาติที่ติดบนหน้าอกเสื้อก็มลายหายไป เหลือไว้เพียงความโกรธแค้นต่อผู้นำที่หักหลังพวกเขา ความโกรธแค้นนี้เองที่กำลังจะเปลี่ยนทิศทางกระบอกปืน จากชายแดนไทย หันกลับไปสู่ทำเนียบรัฐบาลในกรุงพนมเปญ
ความโกรธแค้นที่สั่งสมมาจากการถูกหักหลังโดยผู้บังคับบัญชา ผู้ที่สั่งให้พวกเขาไปตายในแนวหน้า แต่กลับหนีหายไปพร้อมกับความลับดำมืด คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สถานการณ์มาถึงจุดแตกหัก ในขณะที่สมรภูมิบนผิวดินเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความพ่ายแพ้ ณ พื้นที่ส่วนลึกใต้ซากปรักหักพังของตึกคาสิโนหรูในปอยเปต หน่วยทหารพรานจู่โจมของไทยได้เข้าควบคุมพื้นที่ และค้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญที่สั่นคลอนความเชื่อถือของกองทัพกัมพูชาจนถึงรากฐาน นั่นคือตู้เซฟปริศนาขนาดใหญ่ที่ถูกซุกซ่อนไว้อย่างมิดชิดในห้องทำงานลับของนายพลระดับสูง เมื่อรหัสถูกถอดออกและบานประตูเหล็กกล้าถูกเปิดออก สิ่งที่ปรากฏแก่สายตาไม่ใช่แผนยุทธการเพื่อกู้ชาติ หรือเอกสารลับทางราชการตามที่ควรจะเป็น แต่กลับเป็นทองคำแท่งจำนวนมาก และเงินตราต่างประเทศมูลค่ามหาศาล อัดแน่นอยู่เต็มตู้ พร้อมด้วยสมุดบัญชีรายชื่อการจ่ายสินบนที่เชื่อมโยงเส้นทางการเงินจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และฟาร์มมนุษย์ข้ามชาติ เข้าสู่กระเป๋าของนายทหารยศสูงในพนมเปญ การค้นพบครั้งนี้คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่พิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า สงครามเดือดที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดน เป็นเพียงม่านควันอำพราง เพื่อปกป้องขุมทรัพย์สีเทาเหล่านี้จากการตรวจสอบของนานาชาติเท่านั้น ระบบเศรษฐกิจที่หล่อเลี้ยงกองทัพกัมพูชาในปัจจุบันไม่ได้มาจากภาษีของประชาชน หรือการค้าที่โปร่งใส แต่ถูกผูกขาดด้วยผลประโยชน์จากธุรกิจผิดกฎหมายที่ทหารระดับสูงให้การคุ้มครอง เมื่อกองทัพอากาศไทยตัดสินใจทิ้งระเบิดถล่มรังสแกมเมอร์เหล่านี้จนราบคาบ มันจึงเท่ากับการตัดเส้นเลือดใหญ่ทางการเงินที่ใช้ซื้อใจทหารพรานและหน่วยรบพิเศษที่เคยจงรักภักดี เมื่อท่อนน้ำเลี้ยงถูกตัดขาด และความจริงเรื่องตู้เซฟที่เต็มไปด้วยทองคำของเจ้านายถูกเปิดเผย สวนทางกับสภาพความเป็นอยู่ที่อดอยากยากแค้นของลูกน้อง ความร้าวฉานจึงเกิดขึ้นในจิตใจของทหารที่ต้องนอนกลางดินกินกลางทรายอย่างไม่อาจประสานคืนได้ ข่าวการค้นพบขุมทรัพย์บาปนี้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่ง ส่งผลให้การประท้วงที่หน้าทำเนียบรัฐบาล ทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะจิต ทุกย่างก้าวที่ทหารเหล่านั้น แบกศพเพื่อนร่วมรบเดินไปบนถนนในกรุงพนมเปญจึงไม่ใช่แค่การเดินขบวนธรรมดา แต่เป็นการประกาศก้องว่าอำนาจที่สร้างขึ้นบนคำลวงและความตายของผู้อื่นกำลังจะถึงกาลวาสานในไม่ช้า ทหารกัมพูชาจำนวนมาก เริ่มตั้งคำถามที่สำคัญที่สุดในชีวิตว่า พวกเขาจะสละชีพไปเพื่ออะไร ในเมื่อศัตรูที่แท้จริง อาจไม่ใช่ทหารไทยที่อยู่ตรงหน้า แต่เป็นผู้บังคับบัญชาที่สูบเลือดสูบเนื้อพวกเขาเอง สงครามครั้งนี้จึงเปลี่ยนรูปแบบจากความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ กลายเป็นสงครามระหว่างความจริงกับความอัปยศที่ถูกซุกไว้ใต้พรมมานานหลายทศวรรษ
ในมิติของการเจรจาทางการทูต ความอ่อนแอของกัมพูชาถูกเปิดเปลือยต่อสายตาชาวโลกอย่างหมดเปลือก เมื่อรัฐบาลไทยตัดสินใจงัดไม้ตาย ด้วยการนำหลักฐานความเชื่อมโยงระหว่างกองทัพกัมพูชา กับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ที่ได้จากตู้เซฟปริศนาขึ้นมาวางบนโต๊ะเจรจา ข้ออ้างสวยหรูเรื่องการปกป้องอธิปไตยเหนือพื้นที่ทับซ้อน ที่พนมเปญเคยใช้ปลุกระดมมวลชน กลายเป็นเรื่องไร้น้ำหนักทันทีเมื่อความจริงปรากฏ สหรัฐอเมริกาและกลุ่มประเทศพันธมิตรตะวันตก ไม่รอช้าที่จะตอบรับข้อมูลลับนี้ โดยเริ่มกระบวนการคว่ำบาตรทางการเงินอย่างรุนแรง ต่อรายชื่อบุคคลระดับสูงที่ปรากฏอยู่ในสมุดบัญชีส่วย ความพยายามของพนมเปญที่จะขอความช่วยเหลือทางการทหาร หรือการเงินจากภายนอก จึงล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง กัมพูชาในเวลานี้เปรียบเสมือนนักมวยที่นอกจากจะถูกน็อกกลางเวทีแล้ว ยังถูกกระชากหน้ากากเปิดโปงว่า ล้มมวย เพื่อหวังเงินพนันใต้ดินทำให้ชัยชนะทางศีลธรรมของไทยในครั้งนี้ มีน้ำหนักมหาศาล ยิ่งกว่าอานุภาพของปืนใหญ่ หรือจรวดนำวิถีใด ๆ เสียอีก สถานการณ์ในสนามรบยิ่งตอกย้ำความล่มสลายของระบบการสั่งการ เมื่อการตอบโต้ทางการทหารของฝ่ายกัมพูชาในระยะหลัง กลายเป็นการกระทำที่สเปะสปะและไร้ทิศทาง มีรายงานการยิงปืนใหญ่เข้าใส่พื้นที่พลเรือนของไทยอย่างบ้าคลั่ง เพียงเพื่อหวังเบี่ยงเบนความสนใจจากความพ่ายแพ้ แต่การกระทำดังกล่าวกลับยิ่งเข้าทางไทย ทำให้มีความชอบธรรมเต็มที่ในการส่งโดรนล่าสังหาร และใช้อาวุธคลื่นความถี่สูงเข้าไปกวาดล้างจุดยิงเหล่านั้นให้สิ้นซาก ภาพเหตุการณ์ที่ทหารเขมรแบกศพเพื่อนเดินประท้วงในกรุงพนมเปญจึงเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของความโกรธแค้นที่กำลังระเบิดออกมา ทหารในแนวหน้าเริ่มตระหนักแล้วว่า การคำนวณวิถีกระสุนที่แม่นยำของไทยไม่น่ากลัวเท่ากับคำสั่งที่ไร้ความรับผิดชอบของนายพลที่นั่งเสวยสุขอยู่บนกองเงินกองทอง ความอัปยศที่เกิดขึ้นได้สร้างบทเรียนราคาแพงที่เจ็บปวดที่สุด ว่าอำนาจที่สร้างขึ้นบนฐานของความฉ้อฉลและคราบเลือดของผู้อื่นนั้นไม่มีวันยั่งยืน เมื่อแสงสว่างแห่งความยุติธรรมสาดส่องลงมา คำลวงทั้งหลายก็ถูกแผดเผาจนมลายหายไป ในหน้าประวัติศาสตร์ศึกครั้งนี้จะไม่มีชื่อของวีรบุรุษผู้ปกป้องชาติจากฝั่งพนมเปญแต่จะมีเพียงรายชื่อของอาชญากรที่ทรยศต่อชาติและหากินกับชีวิตลูกน้องของตนเองเท่านั้น ตอนนี้เสียงเรียกร้องหาความรับผิดชอบไม่ได้ดังมาจากศัตรูภายนอก แต่ดังกระหึ่มมาจากภายในใจกลางเมืองหลวงของกัมพูชาเอง ที่ซึ่งประชาชนและทหารเริ่มมองเห็นแล้วว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ใครอื่น แต่คือสนิมที่เกาะกินอยู่ในโครงสร้างอำนาจของพวกเขานั่นเอง
เมื่อเสียงปืนนัดสุดท้ายเงียบลงเหนือทิวเขาพนมดงรัก สิ่งที่หลงเหลืออยู่ไม่ใช่เพียงซากรถถัง ที ห้าสิบห้า ที่ถูกทิ้งร้าง หรือฐานที่มั่นที่กลายเป็นเถ้าถ่าน แต่คือความสูญเสียทางจิตวิญญาณของกองทัพที่ครั้งหนึ่ง เคยประกาศก้องว่าจะรักษาอธิปไตย ความเสียหายทางเศรษฐกิจของกัมพูชานั้น รุนแรงเกินกว่าจะประเมินได้ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติที่เคยมองว่าภูมิภาคนี้มีเสถียรภาพ ได้มลายหายไปพร้อมกับเสียงระเบิดที่ปอยเปต เงินทุนมหาศาลเริ่มไหลออกจากประเทศ มุ่งหน้าสู่ประเทศไทยและเวียดนาม ซึ่งมีความมั่นคงกว่าร้อยละร้อย ตึกสูงระฟ้ายที่เคยถูกวาดฝันให้เป็นศูนย์กลางการค้า กลับเงียบเหงาราวกับป่าช้า เพราะไม่มีใครกล้าเสี่ยงชีวิตและทรัพย์สินในพื้นที่ที่กองทัพยังคงขัดแย้งกับประชาชนของตนเอง ในขณะที่ประเทศไทยได้รับคำชื่นชมจากนานาชาติ ในฐานะผู้พิทักษ์ความยุติธรรม ที่ใช้ทั้งกำลังทางทหารและยุทธศาสตร์ทางปัญญา ในการถอนรากถอนโคนอาชญากรรมข้ามชาติ ยุทธการกวาดล้างรังสแกมเมอร์ และฟาร์มมนุษย์ที่ปอยเปตได้กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของการร่วมมือระหว่างประเทศ โดยมีไทยเป็นแกนกลางประสานพลังกับสามมหาอำนาจ อย่างสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย เพื่อกวาดล้างกลุ่มทุนจีนสีเทาอย่างถาวร ชัยชนะของไทยในครั้งนี้จึงเป็นชัยชนะที่สะอาดและสง่างาม เป็นการส่งสารไปยังทั่วโลกว่า ประเทศไทยพร้อมที่จะเป็นเสาหลักแห่งความมั่นคงในอาเซียน และจะไม่ยอมให้ธุรกิจมืด หรือระบอบอำนาจนิยมใด ๆ มาสั่นคลอนสันติภาพของภูมิภาคได้อีกต่อไป อีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญคือเรื่องราวของเชลยศึก ทหารกัมพูชาจำนวน สิบแปด นาย ที่ได้รับการปฏิบัติอย่างดีตามหลักมนุษยธรรม และถูกปล่อยตัวกลับบ้าน พวกเขากลายเป็นกระบอกเสียงสำคัญที่นำความจริงกลับไปบอกเล่าให้คนในชาติฟังว่า ใครกันแน่คือมิตรที่แท้จริง และใครกันแน่ที่ส่งพวกเขาไปตายเพื่อปกป้องตู้เซฟที่เต็มไปด้วยทองคำ ความจริงเหล่านี้กำลังซึมลึกเข้าไปในใจของครอบครัวทหารทั่วประเทศ กลายเป็นคลื่นใต้น้ำที่รอวันปะทุขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงระบอบที่ล้าหลัง
ภาพทหารที่แบกศพเพื่อน ประท้วงหน้าทำเนียบรัฐบาล จะยังคงเป็นภาพจำที่คอยหลอกหลอนผู้มีอำนาจ เตือนใจว่าบัลลังก์ที่สร้างจากการคอร์รัปชันและการทอดทิ้งลูกน้องนั้น เปราะบางยิ่งกว่าเศษกระดาษ สำหรับอนาคตของชายแดนไทยกัมพูชา เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ที่ความมั่นคงถูกสร้างด้วยนวัตกรรม กองทัพไทยได้เริ่มแผนการเปลี่ยนพื้นที่สีแดงให้เป็นเขตความมั่นคงถาวร ด้วยการติดตั้งระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ และหอคอยสังเกตการณ์ตลอดแนวชายแดน เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีกลุ่มอิทธิพลมืดใดลักลอบกลับเข้ามาได้อีกต่อไป พื้นที่ป่าไม้กว่า ห้าร้อย ไร่ที่เคยถูกยึดครอง ได้รับการทวงคืนและฟื้นฟูให้เป็นอนุสาวรสถานแห่งความกล้าหาญ รอยยิ้มของเด็กๆที่กลับมาวิ่งเล่นในโรงเรียนชายแดน และเกษตรกรที่กลับมาทำกินได้ตามปกติ คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปฏิบัติการครั้งนี้ นี่คือบทสรุปของหน้าประวัติศาสตร์ที่พิสูจน์แล้วว่าในโลกยุคใหม่ อาวุธที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่ขีปนาวุธ แต่คือความชอบธรรมและการยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการวิเคราะห์เจาะลึกในสารคดีชุดพิเศษนี้ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาที่เข้มข้น ลึกซึ้งและตรงไปตรงมา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการนำเสนอความจริงเบื้องหลังยุทธศาสตร์โลกต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ